สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวจะมารีวิวผานให้ดูกันนะคะ อันนี้เป็นผาน PT นะคะ ผานมือหนึ่งค่ะ 225226 ค่ะ ไถดีไม่มีดึงนะคะ นี่นะคะผาน PT บริษัท PT นะคะ ลูกค้าคนไหนสนใจเอาไปใส่รุ่นไหนโทรสอบถามมาได้นะคะ 0644576273 ร้านหงเฮงแทรคเตอร์ค่ะ ตำบลกระเทียม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ เอาไปใส่รุ่นไหนโทรสอบถามมาได้นะคะ ใบ22 5ใบ22 6ก็มีนะคะ ราคาย่อมเยานะคะ ไถดีไม่มีดึงนะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ลูกค้าคนไหนสนใจโทรสอบถามหรือทักมาถามได้นะคะ ทางเพจแม่บานพ่อโหแทรคเตอร์ นะคะ หรือมาดูสินค้าได้ค่ะ ร้านโหเฮงแทรคเตอร์ตำบลกระเทียมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ ทางร้านมีอุปกรณ์ให้เลือกได้หลายอย่างนะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ